สวัสดีครับผมมากินข้าวด้วยกันพี่น้องเอ้ยหิวข้าวเลย กับข้าวเยอะมากพี่น้องวันนี้กินผู้เดียว ส้มตำหน่อไม้ดอง ทอด ปีกไก่นะครับทอดเนื้อแห้งลาบเนื้อขมๆนี่ดีขวดเบลอขวดเบลอเลยพี่น้อง ข้าวเหนียว ครับ <laughs> มาพี่น้องเอ้ยมาลุยกับพี่ซีบุงรู้บ่เนี่ยเป็นยังไง นี่ไป บอกหลายใหญ่ห้างพี่น้อง กิน น้ำกันข้าวเหนียว ฮ้อนๆครับก่อนที่กินก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจบ้านน้อยพ่อใหญ่สี่ฝรั่งเศสนำเลยนะครับเด้อฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้องน้ำเลยครับไปมาลุยน้ำกันพี่น้องเอ้ย ใส่ดีอีกกันนะพี่น้องขมๆขวดเบ้อเลยพี่น้อง อย่าขมมันเลย <laughs> มาคำแรกแหกมันที่เป็นยังไง ใส่ดีเข้าไปแล้ว อุ้ยคำยังไง คำตายอยากตาสนมันกันนะ ขม ขม ครับ ส้มตำหน่อไม้ดอง คืออยากพี่น้องเอ้ย น้ำใหม่มาจากเมืองไทยนี่พี่น้อง ทอดแขนไก่ มันก็เข้ากันมันยังตัว เสียบเสียบพี่น้องส้มตำหน่อไม้ดอง คำเบลอเลย มาตรฐานพี่น้องเอ้ยมือนี้ ใบลงคลิปโดนเลยพี่น้องเอ้ยหลายสองมือแล้วมั้งไล่สดทิ้งใบ ถ้าใบลงคลิปก็ไปไล่สดทิ้งใบที่ละพี่น้อง ลำเนี่ยของผม ทอดชิ้นแห้ง อืม ถ้าเจ้าเฮ็ดไม้เป็นปุกใส่ขวดอัดขวดมานะพี่น้อง มีซีเลย ตำละสองขวด ซาวเกลือทอดคือพี่น้อง เค็มมำลำ เค็มมำลำ ลาบกระแซ่บไปลงเลย เผ็ด คำมีไง ใส่ใบหม่องใบสะระแหน่ เนี่ยกินมัน ขอบ ขอบชอบ ใบสาม อืม ลาบเนี่ย ขม ขอบเรื่อง ตำส้มแซ่บๆพี่น้องตำส้มไก่ดองพี่น้องลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ อืม ใส่น้ำไปรู้สึก ปีกไก่ทอด อืม แซ่บดีพี่น้อง อืมอืม ขึ้นอยากพี่น้องเอ้ย แซ่บแซ่บ เนื้อติดมันทอด อืมครับ อืม ขักแถวๆพี่น้อง ลาบกับขม คำมาเลอะเลยพี่น้อง อืม ปากมันแผลบ มันมองว่าพี่น้องนะ แบบ เอาเนี่ยก็ฮ้อน เผ็ดก็เผ็ด แห้งเผ็ดแห้ง ยับเขาพี่น้องเลย มาคำเขาปาก ก็ใส่เกลือพี่น้องแซ่บมันเค็มมันมัน มันสนับ ส้มตำหน่อไม้ดอง เข้ากันขนาด ที่เห็นไปเมืองไทยกินแล้วพี่น้องไปกินหน่อไม้ต้มไหมกับป่นปลา นอนกับอะไรกับห่อนตัว อุ้ยคำนี้พี่น้อง มันแซ่บมันแซ่บอีหลีพี่น้อง ตำส้มหน่อไม้ดอง กินกับปีกไก่ทอดนี่คือพี่น้อง อยากกินมัน ลาบขม สักกินอย่างน้อย มันคันมันใหญ่ ลาบกับขม เผ็ดกับเผ็ด ครับ นี่กินดอกกินดอก สายพันธุ์กันยานทะเลระบาดเนี่ยพี่น้องเอ้ยก็ที่อำลาพาจากพี่น้องไปทะเลระบาดนะครับเนาะครับ <coughs> คลิปกิน ส้มตำหน่อไม้ดองแซ่บๆเผ็ดๆนัวๆน้ำปลาแดกทอดไก่ฮ้อนๆพี่น้องเอ้ย ผมมีคำที่บอก แซ่บอีหลีแซ่บเลือกแซ่บนัวแซ่บเขาในครัวหัวใจเขานะครับคลิปนี้พี่นี่ที่ฝากไว้เท่านี้นะครับนะฝากบ้านหน่อยพ่อใหญ่สีฝรั่งเศสนำได้ครับเด้อ ไว้เจอกันใหม่ครับ